คนที่กลัวเพราะเพิ่งถูกคุกคามมาเนี่ยแต่กลับมาเยี่ยมโทรศัพท์ตัวเองได้ มันแปลกดีนะครับ
ก็มันไม่มีอะไรแล้วนี่คะ ฉันได้รับคำขอโทษแล้วก็ได้รับคำสัญญาจากคุณณภัทรว่าจะไม่คุกคามฉันอีก แต่ก็น่าแปลกนะคะ ที่คุณภัทรทำเรื่องขนาดนี้แต่คุณสอนยังไม่คิดจะลงโทษเลย เขาน่าจะเป็นคนสำคัญสำหรับคุณสอนจริงๆ
ดูเหมือนคุณจะอยากให้แม่ผมมีปัญหากับณภัทรนะครับ
ฉันจะไปคิดแบบนั้นทำไมล่ะคะ
ก็ทั้งเรื่องวุ่นวายที่บาร์ของณภัทรรวมไปถึงเรื่องคืนนี้ด้วยเนี่ย มันทำให้ผมคิดว่า คุณไม่ได้แค่เข้ามาอยู่บ้านนี้ เพื่อมาเป็นครูให้คีตะ
ฉันว่าเราแยกย้ายกันไปนอนดีกว่าไหมคะ จะได้เลิกฟุ้งซ่าน
ผมรู้จักนิสัยณภัทรดีนะครับ ถ้านภัสสนใจคุณจริงๆ เขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรตามใจตัวเองแบบไม่ยั้งคิดในบ้านหลังนี้อยู่แล้ว นอกจากว่า มีคนเปิดโอกาสให้
ถ้าคืนนี้ผมจะไปหาคุณ
ฉันไม่อยากมีปัญหาเรื่องจริยธรรมในบ้านกับคุณสอนแบบคราวก่อนหรอกนะคะ
เรื่องแค่นี้เอง ผมจัดการได้อยู่แล้วครับ
ที่ร้านกาแฟผมไม่เห็นคุณจะอึดอัดอะไรเลยตอนที่อยู่กับณภัทรแม้แต่นิดเดียว
ก็ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่น่าไว้ใจจะเลิกจ้างฉันก็ได้นะคะ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ แค่นี้คุณก็คิดไปไกลเองแล้ว ผมแค่อยากรู้ว่าคุณคิดอะไรกับณภัทรกันแน่
ฉันไม่ได้คิดอะไรค่ะ แต่ที่ฉันทำไปก็เพื่อปกป้องตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยแค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน ฉันก็จนใจค่ะ
ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ